สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับพบกับทีเด็ดสเต็ปสร้างบ้านนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนะครับตัวแรกเลยครับจากผมนัทวันชนะศรีจำปาครับวันนี้นะเกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างบอร์นมัธกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เปิดมาแมนยูเจองานที่ไม่หนักเท่าไหร่เป็นโอกาสดีที่จะเรียกความมั่นใจครับมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะแน่ครับแล้วก็น่าจะชนะขาดด้วยนะครับเชียร์ไปเลยครับปีศาจแดงแมนยูมาแน่นอนครับ
ฟุตบอลสเต็ปสร้างบ้านนะครับประจำวันนี้นะครับชี้ไปที่ฟุตบอลสเปนซุปเปอร์คัพนะครับก็เป็นเกมคู่ระหว่างครับเซบียาพบบาร์เซโลนานะครับเกมนี้จะเตะกัน2นัดด้วยกันนะครับเป็นเหย้าเยือนนะครับแต่ว่าเกมนัดแรกเล่นที่บ้านของเซบียาก่อนนะครับเลยเปิดมาเป็นทางด้านบาร์เซโลนาต่อครึ่งลูกครับก็ต้องบอกว่าผลงานของทั้งคู่ในช่วงหลังในเกมอุ่นเครื่อง5เกมหลังสุดนี่ชนะ4เกมแล้วก็แพ้1เกมด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็ดูแลผลงานสูสีกันมากแต่จังหวะจบสกอร์ทีเด็ดทีขาดยังเชื่อว่าเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนาที่น่าจะเบียดเก็บชัยได้ในนัดแรกก่อนนะครับให้อยู่เชียร์ไปที่บาร์เซโลนาครับ
สวัสดีครับยอดขวัญครับไปดูลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่านะฮะเตะกัน3คู่แต่ผมคัด1ตัวที่น่าสนใจก็คือน้องซี่เจอลียงครับน้องซี่เนี่ยถ้าเกิดว่าดูสถิติหรืออะไรต่างๆนะครับผมว่ามาตรฐานของเขายังไม่โอเคนะครับขณะที่ลียงเองเนี่ย มีเสียความมั่นใจจากการเตะซุปเปอร์คัพแล้วโดนปารีสแซงต์แชร์แมงอัดซะเละแต่นั่นคือการเจอทีมยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับรวมๆแล้วลียงผมว่าพวกเขาน่าจะได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กับเกมนี้เนี่ยกำแพงไม่ได้เปิดสูงจนเกินไปคิดว่าน่าจะชนะได้เลยครับ3แต้มน่าจะเรียกความมั่นใจให้สำหรับ OL นะฮะเชียร์ที่โอลิมปิกลียงครับ
สวัสดีครับสำหรับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันอาทิตย์นี้นะครับก็ยังมีฟุตบอลให้ลุ้นกันมากมายเหมือนเดิมนะครับโดยทีเด็ดของผมมิสเตอร์เอ็กไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลนะครับอาร์เซนอลเป็นต่อเสมอครบครึ่ง-10นะครับอาร์เซนอลนะครับยังมีปัญหาพอสมควรในเกมนี้นะครับสภาพทีมไม่สมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะกองหลังนะครับขาดหลายตัวทีเดียวมีทั้งเจ็บหลายคนทีเดียวนะครับขณะที่ ลิเวอร์พูลค่อนข้างพร้อมนะครับปัญหาของลิเวอร์พูลก็คือเกมรุกอาจจะทำเกมรุกได้ดีแต่แนวรุกยังยิงทิ้งยิงขว้างกันเยอะนะครับผมดูว่าเกมคู่นี้เนี่ยเป็นเกมเปิดฤดูกาลทั้งคู่เนี่ยน่าจะเป็นการป้องกันไม่น่าจะเปิดเกมรุกก็ใส่กันเต็มที่โอกาสเสมอกันมีสูงครับคู่นี้ผมเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลครับ
สวัสดีแฟนๆสเต็ปสร้างบ้านครับตัวสุดท้ายนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนี้นะครับไปดูกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่างนีสเจอกับแรนส์นะฮะนีสต่ออยู่ที่เสมอครบครึ่งนะครับต้องบอกว่านีสเสียกำลังหลักไปเยอะมากนะครับนองโปลี เนเวสมองดี้นะครับไปอยู่ที่เลสเตอร์นะครับบาลองแชกแมงกลับอยู่ที่โมนาโก แล้วก็อาเตมเบนอัฟฟานะครับไปอยู่กับปารีสนะครับดังนั้นความแข็งแกร่งเนี่ยลดลงอย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านก็จริงครับต่อเสมอพบครึ่งผมมองว่าแรนก็ไม่ธรรมดาครับเกมนี้นิสกำลังหลักขาดหายไปไม่เหมือนซีซั่นก่อนแล้วครับดังนั้นผมให้เลือกเชียร์ไปที่แรนส์ทีมเยือนเชื่อว่าจะมี1แต้มกลับบ้านไปนะครับแล้วนี่คือทั้ง5ตัวนะครับในสเต็ปสร้างบ้านประจำวันอาทิตย์นี้นะครับติดตามกันได้ทุกๆวันนะครับทาง SFM Sport นะครับแล้วก็แฟนเพจของ 96Stadium ในเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน